เมนูเด็ด
ผัดอุทัยเทวี
อุทัยเทวีครับ หรือว่าคางคก หนังออก เครื่องในออกหมด
หมดเครื่อง
ต้องทำน้ำไหลไง
น้ำไหล
อันนี้เราทำน้ำไหลไปแล้วครับ ขาวจั๊วะ ผัดไง
ผัด ผัด
นี่ครับ เนื้อเราสับแล้วเราก็ไปรวน รวนใส่ข่านะครับ ใส่ใบมะกรูด นี่เครื่องแกง พริกแกงผสมพริกสด นี่ก็เป็นของชำร่วย
กล้วย มะกรูด
ใบมะกรูด
ข่า
กะเพรา
นี่ครับ
คางคกก็ต้องทำดีๆไง ทำไม่เป็นก็กินไม่ได้ ทำน้ำไหล
ต้องทำน้ำไหลครับ
ใส่เครื่องเทศไปด้วยครับ กลิ่นออกแล้ว หอมลืม ปรุงก่อนเลยไง ซีอิ๊วขาว ตานิดหน่อย กริบๆ น้ำมันหอย
ใส่เยอะ เยอะแยะ
เยอะแยะ แล้วก็ผัดแห้งๆ ครับ ขาดไม่ได้ครับ รสดี
แค่นี้แล้ว โห วันนี้
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้วเนี่ย ก็เนี่ยรวนไปแล้ว
กับข้าวแล้วกับแกล้ม
เออ กับข้าวก็ได้ นี่ครับ
คางคก หรืออุทัยเทวีที่เรารวนไว้
โอ้โห
โจ๊ะเลย
เลย
สับละเอียดยิบเลย
โอ้โห สับน้ำ
ถ้าคนทำเป็นนะ ทำเองไม่ได้นะเนี่ย
หมกทอดไอ้
ต้องทำน้ำไหลไง เครื่องนงข้างในออกหมด
โอ้โห เสียงโจ๊ะ
อื้อหือ ความร่วน
นี่เห็นไหม เดี๋ยวใส่กะเพราให้คนละ โอ้โห
แห้งเลยนะ
ไม่ได้
โอ้ เค็มเราก็จะไม่ใส่น้ำปลา เหม็นคาว
คาว คาว คาว
โอ้ ใส่เกลือเอา
เกลือ เกลือ อันนี้ก็นี่ครับ ของชำร่วย
กะเพราใบมะกรูดซอย
นี่
เดี๋ยวใส่ไปปุ๊บจะแห้งเลยนะ
ดับได้แล้ว
ดับแก๊สได้เลย
ดับแก๊สได้เลยนี่
น่ากินมาก หอมเลย ร่วนแห้ง เผ็ดด้วยเนี่ย ชิมไปยังไม่หายเผ็ดเลย
นี่
นี่ครับ ผัดเผ็ดคางคก ผัดเผ็ดอุทัยเทวีครับ ของดีชัยนาท หากินไม่ได้เนี่ย ต้องทำเป็นเท่านั้น หากินยากตามบ้านนะ งั้นก็ต้องร้านอาหารอย่างเดียว
เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ
อื้อหือ ล้วน
นี่
ตะหลิวนึงก็ 80 แล้วนะ
ตะหลิว ตะหลิว 50 พอ
50 พอ แน่ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ด
คนผัด คนผัดครับ
เป่าแล้วกัน โจ๊ะ มันแห้งเนี่ย ร่วนๆ มีหน้านี้เท่านั้น
หน้าฝน หน้าฝนครับ
อึ่งโกกเรากินมาหมดแล้ว นี่เอานี่มั่งคางคก สวยงามครับผม
โอเค
สุดยอด
เรียบร้อยครับ เสร็จ
ผัดเผ็ดคางคกครับผม ฝีมือคุณพ่อตา ร้อนๆ ไม่ได้กินบ่อยๆ นะ หาคนทำยาก แห้งๆ ครับ
เป็นไง
อร่อยอะ เผ็ดๆ นะ เผ็ดมากเลย อร่อย อื้อหือ เผ็ดเค็มกำลังดีเลย โจ๊ะเลยนะ คลุกข้าว ไปร้านค้าก่อน ซื้อเบียร์
เอาอะไร
ซื้อเบียร์
เมื่อกี้จะคลุกข้าว